แตัสาตุชนบุตบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารกกันในเรื่องวิชาสามต่อไปควาคมจริงวิชาสามที่เราจะฝึกนี่เป็นวิชาสองเท่านั้นในดับต้นในช่วงแห่งชาลโลกีก็มีอยู่วิชาสองขึ้นหนึ่งทิจจิขุยานสองปุเพนิวาสานสุสติยาน ในเรื่องของการมีธีฝึกที่จุคุยานก็ว่ากันมาอย่างาคร่าวๆแต่ถ้าว่าที่พูดมาแบบคร่าวๆนี้ก็เป็นการหนักมากแล้วคนดีเขาปฏิบัติจริงจังเนี่ยไม่ได้รับฟังมากอย่างนี้เพราะว่าท่านเอาดีกันท่านจับเฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งท่านชีวิตเช่าแลกกัน ว่าความดีเพียงเท่านี้ถ้าไม่ได้ให้มันตายไปถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกำลังใจเข้มแข็งอย่างนี้จะว่าแต่ทิพยคุยานเลยอภิญญาหกฤปริสมิทาย,ยานความเป็นพระอรหันย่อมเป็นของไม่ยากสำหรับธมบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ความจริงการปฏิบัติความดีไม่ต้องลงทุนแม้แต่อยู่ในมุ้งแล้วก็ทำได้อยู่ในกลางไร่กลางนาแล้วก็ทำได้กำลังไถนากำลังเกี่ยวข้าวกำลังหาบข้าวกำลังไดายาย้หญ้ากำลังจูงควายกินน้ำกำลังแบบหาบของไปขายเดินไปรับประการนั่งอยู่ในเก้าอี้ที่ทำงานกำลังทำการค้าขายก็ทำได้ทุกเวลา ไม่จำเป็นเธอต้องไปหาเวลาพิเศษที่ไหนงานทุกอย่างมันมีเวลาว่างหนึ่งนาทีสองนาทีจิตจับทันทีให้มันชินทาอารมณ์ให้ชินอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ได้ที่ไม่ได้กันจริงๆนะักขี้เกียจก็ถ้าัภาษาโบราณเขาเรียกกันว่าเหยียบที่ไก่ไม่ฟอ ไม่มีจิตใจที่เอาจริงเอาจังอะไรในด้านบารมีสิบประการหาอะไรใช้ไม่ได้เลยเมื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่บาทสี่เป็นเรื่องสำคัญชั้นพระมีความพอใจพอใจที่จะปฏิบัติอย่างนั้นเวลาไหนที่เป็นเวลาว่างทำทันที เวลาทําก็บอกแล้วไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีอวดเชบ้านหลับตาก็ได้ลืมตายก็ได้นึกถึงคำบรวณานึกสัมภาพที่เราต้องการไม่เห็นจะยากลาบากอะไรเราไม่ปล่อยให้อารมณ์ขอเราว่างไปโดยไร้ประโยชน์ใช้เล็กใช้น้อยกระจุงกระจิ๋มกระจุงกระจิ๋มประเดี๋ยวมันก็ได้ดีมันดีเร็ว เฉพาะอย่างยิ่งถ้าเวลาเดินไปทํางานยิ่งดีใหญ่ตอนเดินนี่จะจับอารมณ์ให้มันอยู่ที่ใจภาพอะไรที่เราจับไว้ให้มันทรงอยู่หรือคาภาวนาที่ภาวนาไว้ให้ภาวนาอยู่เป็นอันว่าเราไม่ปล่อยจิตของเราให้ว่างไปในด้านไม่สอดสายไปในด้านของอกุศล <c oughs> อารมณ์จิตมันก็ได้ตอนนี้เวลาใช้เวลาใช้ทิพยิยคุยาน ถ้าใหม่ๆก็อย่าเรียกว่าอยาปรามาหเกินไปหรือว่าอย่าทะนงเกินไปเราเคยทำใจของเรายัางไงจิตอารมณ์ทรงตัวอยู่และพยากรณ์ไม่ผิดทุกครั้งที่ต้องการจะพึงรู้ต้องทำอย่างนั้นอย่างเช่นเราจับเตโชกสิงก็นดี โอทาแต่กะสิงก่อนดีอาโลกะสิงก่อนดีพุทธานุสติคือรูปพระพุทธเจ้าก็ตามรูปพระพุทธรูกเรื่องอะไรก็ตามถ้าจิตก่อนจะใช้ความรู้จิตจับอรมณ์นั้นอยู่ให้ภาพนิมิตทรงตัวอยู่จำใสขนาดไหนแล้วไม่ผิดพลาดเราก็ต้องทำอย่างนั้นทุกครั้งการทำอย่างนั้นใหม่ๆอาจจะช้าแต่ถ้าว่าไม่เป็นไร ทานานานไปเมียการคล่องนึกปั๊บภาพเกิดปุ๊บดูได้ปั๊บรู้ได้ทันทีหนักๆเข้าก็ไม่ต้องพอจิตอยากจะรู้ปับภาพนั้นเกิดปั๊บภาพนั้นหายไปภาพที่ต้องการเกิดรู้ได้ทันทีเพี <c oughs> ยงแค่แค่กณนนะจิตเดียวแต่ได้ว่ายังไม่คล่องต้องคุมอารมณ์ให้ดีแต่คือนภาพนิมิจะเกิดขึ้นทันทีทันใดนั่นเสียแน่ ไม่เช่าปลาทานก็กินนี่ตามแบบท่านบอกว่าอยากจะดูภาพนรกจับนิมิตก่อนจับนิมิตก่อนนี่เป็นของดีภาพจะแจ่มใสจับให้ภาพแจ่มใสเท่าที่แจ่มใสจะเพลินได้แล้วก็นึกต่อไปว่าต่อน,นี้ไปเราต้องการดูนรกขุมไหนล่ะต้องเลือกเป็นขุ้มๆแต่ทอดูนรกอย่างเดียวแล้วก็มันเป็นทะเลเพลิงพลึบไปหมด เลยเอาเรื่องของเราเอะไรไม่ได้ถ้าเราอยากจะรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนทําใจให้เป็นกลางเสียก่อนทําจิตให้เป็นสมาธิอารมณ์แนบสนิทอย่าไปน,นึกว่าเขาเคยดีเคยชั่วมาก่อนอารมณ์นั้นต้องทิ้งไปทันทีเนี่ยก็ส่งอารมณ์ความดีเข้าไว้คืออารมณ์เป็นสมาธิเป็นเอกกาตารม์อารมณ์เป็นกลางจับภาพนี้มิถแจมใส และต้องการดูว่าคนนั้นเนี่ยเขาตายไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนภาพนั้นจะปรากฏกับจิตไม่ใช่ปรากฏกับตาได้เกิือถ้ามีความจนานาญจริงๆก็เหมือนกับปรากฏกับตาถ้าเวลาคนมาเกิดสัตว์มาเกิดเะาก็าอยากจะทราบว่าคนนี้เดิมทีมาจากไหนก่อนจะมาเกิดที่นี่ภาพนั้นก็ปรากฏ อย่างนี้ท่านเปลี่ยนไปเรียกจุตูปปาทยานก็คือทิพยุกยานนั่นเองนี่ถ้าจะต้องการใช้ทิพยุกยานจริงๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้เราต้องการเห็นสัตว์นรกกคนดดเราต้องการคุยกับสัตว์นรกกคนดดเราต้องการคุยกันายน,นิริยาบาลคนไดเราต้องการเห็นเปรตต้องการคุยกับเปรตก็ได ต้องการเห็นสุรกายคุยกับสุรกายก็ได้ต้องการเห็นสัตว์ตีนชันคุยกับสัตว์ตีนันก็ได้ต้องการเห็นคนเรือสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้ว่าเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรอยู่เราก็เห็นได้แล้วก็รู้ได้ต้องการเห็นเทวดาอยากจะคุยกับเทวดาเราก็ทําได้ต้องการเห็นพรหมแล้วจะพูดกับพรหมเราก็ทําได้ เอาแค่ผมก่อนเพราะอารมณ์ชานี้แค่มรม่าเพิ่งย่องไปพระนิพพานถ้าอารมณ์อย่างนี้แต่ก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเราสวยแล้วแค่ชาโลกีอยอ่าเพิ่งพูดกันเรื่องพระนิพพานแค่บางคนสินห้ามยังไม่ครบเถียงเรื่องพระนิพพานเป็นเอ็นเียะข้อเป็นเอ็นคุยกับมงชงเชงรู้นิพพานอย่างนั้นอย่างนี้ ใกล้ตัวเองจะตกนรกขุมไหนยังไม่รู้เลยในเมื่อสินห้ามันไม่ครบมันตกนรกกันแน่นี่จะตกนรกขุมไหนยังไม่รู้ย่องจะไปรู้เรื่องนิพพานะแม่น่าสลดใจจริงๆน่าสงสารบางทีโอ้โหคุยขู่เคยคุยอาจารย์ทันไลยแพ้มาเยอะแล้วนี่เคยได้ฟัง ไล่สะแพ้มาหาจุดจบไม่ได้ฟังไปฟังมาเอ๊ะถ้าก็เลยคิดในใจเอ,อ้ยคนอย่างนี้ถ้ามาคุยกับเราเข้าเราก็แพ้เหมือนกันทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกไม่ได้รู้อะไรเลยแกคุยออกนอกลู่นอกทางไปใครเขาเยาะสู้แต่แบบนี้ไม่มีใครเขาสู้หรอกแกไม่ได้เข้าทางไถไปทางโน้นไถไปทางนี้ หาจุดนี่แน่นอนหาความดีไม่ได้แล้วใครเขาจะคุยกันก็รวมความพูดง่ายๆ่าถ้าเราจะไปคุยกับคนบ้าเพื่อเอาประโยชน์มันจะได้ประโยชน์อะไรคนคนนั้นยังบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าในโลกกระทำบ,บ้าลาบว่ายศบ้าร้นเสริญบ้าสุขถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าในขั้นละเอียดจนกระทั่งถึงทิพย์กุยาน ไปคุยกับคนบ้าแบบนั้นเราก็บ้าไม่ทันเขาเพราะเรามันเริ่มปลดบ้าเสียแล้วนี่ก็เป็นอันว่าไม่ต้องคุยกันดีกว่ายอมแพ้เขาไปเลยเีตามพระโบราณนั่นกล่าวว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมานคือแพ้ยอดโดยไม่ยอมทำความชั่วโดยอย่างนี้เป็นพระหมายถึงว่าเป็นผู้ระเสิฐ คนชนะโดยกำลังของความชั่วเป็นมันมันแปลผู้ฆ่าความดีเราก็ยอมแพ้เสีดีกว่านี่เป็นอนุว่าอารมณ์รู้ในด้านทิฐยคุยานถ้าจะใช้กันจริงๆมันใช้ได้ทั้งแปดอย่างเออหนึ่งทิพยคุยานถ้าเราได้จนคล่อง ก็ตามที่พูดมาแล้วต้องการจะเห็นสัตว์รกคนได้คุยกันได้อยากจะรู้ว่าแกทําไมจึงเกิดมเมื่อเป็นมนุษย์แกทําอะไรมาจะมากตกน,นรกแบบนี้แล้วก็ถามเขาได้แล้วก็พูดเขาได้ต <c oughs> ัวอย่างเช่นพระมหาโมคคลานะท่านปฏิบัติอย่างนี้เป็นปกติแต่นั่นท่านใช้ปิญญาสมาบัติย่องลงไปทั้งตัวไม่ใช่ที่ไปคุยยาน แต่ทิพย์ุขยาในองค์สมเด็จพระพิชิตตมายก็บอกว่าทําได้เหลือท่านที่ได้กันมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ก็มีถมถีไปท่านก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ได้อยากจะคุยกับเปรตอยากจะเห็นเปรตอย่ากจะเห็นนสุรกายคุยกับสุรกายนี่เป็นเรื่องของทิพยุยาุายา คำว่าทิพตัวนี้เป็นการเห็นเห็นแล้วก็คุยกันได้ถ้าสมาธิดีถ้าสมาธิส่งตัวเวนานเห็นได้แต่คุยไม่ได้คุยได้แต่คุยนานไม่ได้ไไดหายไปซะแล้วต้องตั้งท่ากันใหม่ไม่มการจัดตั้งเวลาของสมาธิเป็นของสาคัญ <c oughs> เป็นอันว่าลักษณะการเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าทิพยคุยานการรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหน เกิดบนสวรรค์เกิด,เ,กดเป็นพรหมเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นสุรกายเกิดเป็นสัตว์เชาเกิดเป็นคนแล้วว่าคนและสัตว์ที่มาเกิดวันนี้เดิมทีมาจากไหนเรารู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็ใช้ทิพยิคุย,ยานนั่นแหละเป็นเครื่องรู้แต่ว่าท่านเรียกว่าโจตูปปาติยานรู้การเกิดและการตายของสัตว์ โดยการมาเกิดและการตายไปอยู่ของสัตว์ก็ความจริงก็เป็นทิพยิกุยาญานั่นเองตอนนี้มัยาณหนึ่งที่เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณญาณอันนี้รู้สึกว่าจะยุ่งสักนิดมาให้คนต้องการกันเหลือเกินอยากจะรู้ว่าชาิก่อนเป็นอะไรกันบ้างเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรชาดนั้นเป็นอะไรชาดนี้เป็นอะไร แต่ความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องกล้วยๆสำหรับท่านที่เอาจริงเอาจังกล้วยจริงๆกล้วยน้ำว้าสุกสุกก็ไม่งอมจัดนักยังไม่ดิบจัดกำลังอร่อยออร่ยแต่สำหรับท่านที่ไม่เอาจริงนี่รู้สึกว่าหนักจัดไปหน่อยถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็กลวยน้ำว้าดิบถ้าเป็นกล้วยสุกก็เห็นเดีวยวต้องเป็นกล้วยตันนี้กินยาก ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับกําลังใจเท่านั้นถ้ากําลังใจของเราดีที่อย่างเดียวมันก็หมดเรื่องมันก็ได้ทุกอย่างไม่มีอะไรน่าวิตกกงังวลเพนิวาสานุสติยานแปลว่าระล,ลึกชาติหนหลังได้ตามแบบฉบับท่านบอกให้พยายามนึกถึงเมื่อวานนี้ทำอะไรบ้าง เมื่อวันเสารนี้ทําอะไรบ้างเมื่อเดินก่อนทําอะไรบ้างเมื่อปีก่อนทําอะไรบ้างถอยหลังไปเดี๋ยวนี้ชาติ 1, ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่มวลไล่เบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ทันกินถ้าจะให้ทันกินจริงๆเขาต้องปฏิบัติกันแบบนี้เป็นอนุว่าถ้าต้องการจะทราบว่าชาติไหนเราเคยเกิดมาแล้วกี่ชาติจะไปเอาอยัางนั้นไม่ได้ คือเมื่อชาช่ก่อนต่ชาตินี้เราเคยเกิดเป็นอะไรทำใจมันสบายอย่าเข้าข้างตัวเอาจิตเขาตัง้งขึับเป็นเอาให้เป็นเอกาตารมให้สงบสงัดจริงๆเมื่อจิตสบายถึงที่สุดคลายจิตมาถึงอุปจารสมาธิก็คือใช่รมจิตคิดว่าใช่ก่อนเราเป็นอะไรหนออารมณ์จิตก็จะบอกทันที อารมณ์จิตครั้งแรกบอกอยังไงต้องเชื่อตามนั้นทันทีอย่าใชอารมณ์คิดใคร่ครวถ้าใชอารมณ์คิดใคร่คนวไม่จริงหรือไม่จริงต,งตัวนี้พังแล้วโอปาทานจริงเป็นะนั้นว่าท่านลองฝึกอยู่แบบนี้บ่อยๆแล้วมันฝืดทางได้ดีทําจิตให้สบายก็นึกไปว่าไอ้ชาตินั้นเราเคยเป็นอะไรเนาะชาติดีสี่ แต่ Dante, ภาวะไม่ปลากฏบอกความรู้สึกก็เชื่อตามนั้นแล้วต้องหาเหตุผลว่าในชาตินั้นเราเคยทำอะไรหรือบ้างเป็นคนในม oui? well, ินิสายใจคอเป็นยังไงถ้ารู้ได้ตามนั้นก็ไปสน์ให้ความจริงในสายใจคอจริยาในกี่ชาติก po ี่ชาติกับชาตินี้มันคล้ายคลึงกันหมดเคยเปื้เป้าเปื้เป้าอย่างคนพูดให้ฟังนี่ก็เปื้เป้าเปืเป้ามาทุกชาติ สวัสดีนะดิจหาโอตริมนุสธรรมเป็นอนันว่าที่พระพุทธเจา้าเรงกล่าวว่าพระสาวกทิ้งนิสัยไม่ได้มันก็ทิ้งกันไม่ได้แลยทุกชาติเป็นอนันว่าถ้าเราต้องการปบรบเพลินวาสนาุสติยางก็ทํามันเรื่อยๆทําใจสบ,บายเห็นขอทานนี้กว่าเออเราเคยเป็นขอทานไหมเนาะ ถ้าจิตมันสบายภาพถ้าเราเคยเป็นข้อา,านจริงภาพเป็นข้อา,านมันก็จะปรากฏถ้าเราไม่เคยเป็นภาพนั้นมันก็ไม่ปรากฏเคยเห็นสุนัขเดินมาเราคิดว่าโอ้นี่เราเคยเป็นสุนัขบ้างหรือเปล่าถ้าจิตมันบริสุทธิ์จริงๆในเวลานั้นคิดว่าจะกิเลสจริงๆมันก็จะปรากฏภาพถ้าเราเคยเป็นสุนัขเคยเป็นมันแล้วกี่วาระรูปร่างลาักษณะเป็นยังไงมันจะบอกความสุขความทุกข์ทั้งหมด เราเคยเห็นคนที่เขารับราชการมีแมง่งมีตำแหน่งมีธน,นบัลเลเบัลเละ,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 ละจิตเป็นสุขสบายไม่มีกังวลใดๆคิดว่าเราเคยเป็นอย่างนี้บ้างไหมหนอชาติไหนแต่งตัวยังไงตำแหน่งอะไรจิตมันก็จะบอกทันทีภาพจะปรากฏชัดจริยาในสมัยนั้นมันจะปรากฏ นี่เรียกว่าเป็นวิธีใช้อารมณ์จิตของตัวเองในด้านปุเพนิวาสา,สานุสติญาณหรือว่าจุตูปป,ปาติญาณหรือว่าทิพยุคุยานก็ตามต่อไปพูดกันใช้หมดอาตีตางสิญาณนะเดี๋ยวก่อนเจโตปรติญยาณยาการรู้ว่าระน้ำจิตของตนและรู้วาระน้ำจิตของบุคคลอื่น การรู้วาระน้ำจิตของตนนี้มีความสําคัญให้สมมติอารมณ์จิตขึ้นมาเป็นสามสีเคยจิตอารมณ์ชั่วมีความก้มจิตเป็นทุกข์มีสีดำและสีหม,ม,มัวอารมณ์แจ่มใสความดีใจเกิดเดิอหนาธรรมปีติและเท่านา้ปีติคือความดีใจจิตมีสีแดง จิตที่มีอารมณ์เป็นเอก,กษษตาอารมณ์เปีเบกขาอารมณ์จิตวางเฉยมีสีใสฝึกดูจิตขตองตนเวลาเช้าวเวลาสายเวลาบ่ายเวลายเย็นฝึกดูจิตขตองตนอารมณ์จิตเขาตนว่ามันมีสีอะไรถ้ามีสีอะไรแล้วก็สีดำหรือว่าสีแดงก็ดีจงประนามว่าจิตนี้มันเร็วมากจิตอย่างนี้เขาไม่ใช่เป็นจิตเร็วมาก ต้องเป็นจิตสีใสถ้าจิตสีใสเราจรึงจะใช้ถ้าสีไม่ใสสีแดงมันดีใจได้ดีใจในดีใจด้วยมิตรด้วคำชมใช้ไม่ได้เลวเป็นจิตที่เลวไม่ควรครบ้ามันเป็นจิตมัวมันเป็นทุกข์ไอจิตที่มันจะเกิดเป็นทุกข์ได้เพราะปาทายยึดมันหน่นยึดมันนี่ใช้ไม่ได้มันจิตเลว ก็ในโลกนี้มันมีสภาวะเป็นธรรมดาทั้งหมดจะไม่ยึดถือว่านั่นเป็นเราเป็นของเราถ้าต้องการให้มันทรงตัวมันไม่ได้นั่งอยู่ทุกวันทำความดีเกือบจะตายต้องการให้คนสรรเสริญทุกความะมันก็ไม่ได้เหมือนกันเราทำความดีตามระเบียบอาจจะไม่ถูกใจผู้บังคับบัญชา เพราะว่าผู้บังคับบัญชาท่านบางท่าน,ท,านท่านไม่อยากดีท่านอยากช่ลูน้องโกงเข้ามาให้กิน <c oughs> อยากให้ทุจริตคิดไม่ชอบอย่างนั้นท่านจึงจะฟังจจะพอใจถ้าเราทําตามนั้นได้ท่านชอบท่านก็ให้รางวัลอารมณ์เราก็จะแจ่มใสแต่ว่าเราทําอย่างนั้นไม่ได้ท่านไม่ชอบใจถูกดา่าถูกว่ารณ์ขุนมัวนี่จิตยึดมากเกินไปไม่รักษาระเบียบินัยจิตเลวใช้ไม่ได้ จะต้องรักษาไว้จิตอย่างเดียวคืออารมณ์ผ่องใสเท่านั้นความใส,สายของจิตเหมือนแก้วที่ชำระล้างแล้วได้ดีนี่ได้จิตดวงนี้ปลากดขึ้นก็สนแสดงว่าจิตเป็นอุบเบกขาจิตนี่สภาพของจิตที่จะเข้าถึงเว็มอเบกขาจิตจะเป็นระดับจิตขั้นดีท่านพิจารณาอย่างนี้เป็นข้อเปรียบเทียบหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เราสร้างก็ได้ เพราะว่าถ้าจิตของบุคคลพุ้นหนาแน่นไปด้วยกิเลสจิตที่ไม่มีเอาดีในเจตุปริยายานมองไปแล้วเหมือนก็ก้อนเนื้อธรรมดาแต่มีสีไม่สวยก็เหมือนกันเนื้อเนื้อที่เขาแร่แล้วล่วนเะนี่ยมันไม่ได้ความอะไรบางทีก็ดำบางทีก็แดงไอ้แดงก็เหมือนกันเนื้อแดงแดงแลดีใจ ไอ้ดำๆมัวๆมันก็เสียใจเร่าร้อนใจมันก็ดีใจก็เสียใจมันก็เร็วเหมือนกันดีใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วเสียใจในโลกีวิสัยมันก็เร็วรวมความว่าจิตนั้นทั้งจิตที่มองแล้วสภาพเหมือนกันเนื้อสดเร็วหมดเป็นจิตเล็วเป็นจิตที่นานแด่นไม่ดูกิเลสจิตที่ไม่ประกอบเปวยความดี นี่ถ้าหากว่าท่านวนั้นเป็นผู้ทรงฌานโลกีแ่ะเราก็ได้ดูพวกเราเองสําคัญเราก็เขาเหมือนกันไม่ได้พูดวก้คงใครก็เหมือนกัน <c oughs> ท่านได้ฌานโลกีเข้าเข้าเข,ข้าขั้นถึงประม่ฌานจิตเจะคล้ายกับแก้วหุ่มเรือมันก็คิดเอาไว้แล้วกันหนึ่งในสี่ของความหนา เนื้อแก้วหุ่มเนื้อข้างในเป็นเนื้อข้างนอกเป็นแก้วหุ้มเื่อเนื้อแล้วน่ะมันกลายเป็นแก้วก็เป็นแ่งในสีแต่เป็นชานที่สองก็ไปแก้วก็ไปห้าสิบเปอร์เซ็นเป็นชานที่สามก็เป็นแก้วก็เป็นเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นตถ้าเป็นฌานที่สี่จิตจะใสเหมือนแก้วทั้งโลกทั้งดวงอย่างนี้จัดว่าเป็นจิตของฌานสี่มีเอกคตาโกเบขาเป็นปกติ จิตดวงนี้ต้องจำเอาไว้ว่าต้องให้มันทรงอยู่ตลอดเวลาถ้ามันทรงอยู่ตลอดเวลาแล้วเรื่องทิพจุภุยานโหเป็นง่ายเหลือเกินยิ่งปาปอกกล้วยเข้าปากแต่ถ้าว่าถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้แล้วนะท่านที่มีความรู้ในขั้นนี้จริงๆท่านบอกว่าถ้ายังใช้อารมณ์จิตของตนเพื่อรู้อยู่ท่านบอกว่าใช้ไม่ได้ ต้องหาทางเข้าถามถึงพระถามพระกันตอนไหนอยับภาพนิมิตพระองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นบรรทัดฐานเรียกว,ว่าภาพพระพุทธนิมิตจับและเวลาต้องการอยากจะทราบอะไรก็ถามพระพระบัญชาการมาอย่างไงเป็นคําตอบที่เราได้ปรากฏรับเองแล้วก็ถูกต้องตามความเป็นจริงต้องจําไม่เลยทีเดียว ว่าพระลักษณะนี้ที่เราเห็นเราถามแล้วทรงพยากรณ์ตรงตามความเป็นจริงพุตก,การจําภาพราไว้ถ้าทําอย่างนี้จนชำนาญก็เลิกฝึกวิธีอื่นต้องการอะไรก็ถามพระต้องการอะไรก็ถามพระอาการอย่างนั้นจะปรากฏว่าพบกับความจริงทุกอย่างอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสําหรับคืนวันนี้เดี๋ยววันนี้มองเวลาก็หมดซะแล้วนี่ เรื่องสองในวิชาสามยังไม่จบเอารอฟังวันหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจนมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลายทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสสัดาสัมมาสัมพุทธเจา้าสมบรรุุแล้วขบวรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านผู้รับฟังได้โปรดบรรลุทธารมนั้นในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับพลันเถิดสวัสดี